เดี๋ยวจะรีวิวตัว Rdna สาม อาร์ สี่สิบ วัตต์นะครับผม ก็วัสดุจากการจับตั้งแต่รุ่นแรกยันรุ่นนี้ก็ ถือว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ไม่หน่อยอะเยอะเลย แต่ก็พอดีมือ นะฮะ ส่วนตัววัสดุเนี่ยมันไม่เหมือนกันรุ่นที่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันจะออกแนวแบบด้านๆจับกระชับมือกว่าไม่ลื่นนะฮะ ฝา แม่เหล็กครับผม รอบนี้มีริบบิ้นมาให้สงสัยจะให้ตัดเชือกด้วย จะมีวันที่ผลิตบอกอยู่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีใส่ถ่านกันเอ่ย ที่สงสัยกันว่าใส่ถ่านกลับด้านมันจะร้องจะดังไหม ขั้วบวกจะอยู่ด้านล่างนะครับผม เอาถ่านนี้ดีกว่าที่ชาร์จแล้ว ขั้วบวกอยู่ด้านล่าง ทีนี้เราลองกลับเอาขั้วบวก ไว้ด้านบน ดังครับ ดังเตือนแต่ไม่มีช็อต นะฮะ รุ่นอื่นไม่รู้ว่าเขาจะทำวงจรกันช็อตหรือเปล่า อ่า พอดึงออกก็เงียบ ทีนี้จะดูว่ากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหม อืม ใส่ขั้วบวก กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้มันจะใหม่กว่าตัว สี่สิบ วัตต์ที่เห็นทั่วไปคือ จอสีขาว แถวเนี่ยมันมีอยู่สามบรรทัดนะครับผม ก็จอจะใหญ่ขึ้นความละเอียดของจอ อ่าเขาเรียกอะไรพิกเซลหรืออะไรทุกอย่างเนี่ย ก็คือจะละเอียดจะชัดมาก ตัวหนังสือก็ใหญ่ก็มองเห็นง่ายหน่อยนะฮะ ข้อดีของการ อ่า ระบบกันช็อตหรือลัดวงจรเนี่ย มันดีสำหรับคนที่เมา และใส่ถ่านกลับด้านบ่อย อย่างน้อยมันก็ไม่ช็อตไม่พัง ค่อนข้างจะคุ้ม ขั้วก็เหมือนเดิมครับผมเป็นขั้วสปริงเหมือนเดิม อ่ะ กดแล้วลง กดแล้วลง เดี๋ยวลองไฟ สี่สิบ เลยแล้วกันครับ ไฟจะค่อยๆวิ่งช้าๆ แล้วก็เร็ว จะกดเรื่อยๆดูว่ามันจะเป็นยังไงเอ่ย ยังไม่ตัดนะครับผม อ่า ตัดเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้นับว่ากี่วิ ไม่ สีขาวนี่เหมาะมากเลยครับผม ผิวขาวก็เหมาะกับสีขาวอะครับ รุ่นนี้จะมีเขาเรียกอะไรอะ ไวเลสในตัวคือวางปุ๊บเนี่ยมันจะชาร์จเอง แต่ต้องมีแท่นชาร์จของอ่า Paper Shark มันมาเหมือนกันนะครับผม พอดีไม่ได้สั่งมา test แต่คือเขาฝังลงไปเลย ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยคือว่าจะเป็นชิปเนี่ยเสียบลงไปตรงที่ชาร์จด้านเนี้ย นะฮะ Power Lock Power Up ไฟสี่สิบนะฮะ เหมือนเดิม ก็ถ้าเทียบกับ อันนี้อะไร Copper Mini ไม่ต่างกันมากฮะ เทียบกับ Zero อืม ไซส์เท่า Zero ครับ ทั้งความหนาทั้งอะไรเลย คือจะเท่า Zero แต่น้ำหนัก น้ำหนัก อืม ผมให้ตัวนี้หนักกว่าหน่อยนึง นะฮะ เทียบกับร้อยแปดสิบวัตต์ อืม กองไม่งั้นนะฮะ ก็โอเคฮะกับเรื่องของ กันช็อตเนี่ยผมว่ามันคุ้มตรงที่ว่า ใส่ถ่านผิดแล้วมันพังเลยถ้าเป็นรุ่นอื่นนะนะ แถมมันมีเตือนแบบร้องเลยถ้าอยู่ในที่เปลี่ยวๆหรือมืดๆอย่างเงี้ยมีใคร เดินตามมากลับถ่านกลับด้านปุ๊บจะส่งสัญญาณร้องนะฮะ ดีตรงนี้แหละ ขอบคุณครับ